ทรงปล่อยปวงสัตว์เหมือนการปล่อยฝูงเนื้อ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนฝูงเนื้อฝูงใหญ่ เข้าไปอาศัยอยู่ที่ราบลุ่มใหญ่ใกล้ป่ากว้าง เกิดมีบุรุษคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ปรารถนาความไม่ปลอดภัย ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ฝูงเนื้อนั้น เขาปิดหนทางอันเกษมสะดวกไปได้ตามชอบใจของเนื้อเหล่านั้นเสีย เปิดทางอันตรายไว้ วางเนื้อล่อตัวผู้ไว้ ตั้งเนื้อล่อตัวเมียไว้ ภิกษุทั้งหลาย ด้วยการกระทำอย่างนี้ เนื้อฝูงใหญ่นั้นก็ถึงความวินาศเบาบางไปในสมัยต่อมา ภิกษุทั้งหลาย กะเนื้อฝูงใหญ่ฝูงนั่นเอง เกิดมีบุรุษคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ปรารถนาความปลอดภัย เป็นประโยชน์เกื้อกูล เขาเปิดหนทางอันเกษมสะดวกไปได้ตามชอบใจของเนื้อเหล่านั้น ปิดหนทางอันตรายเสีย ถอนเนื้อล่อตัวผู้เสีย ทำลายเนื้อล่อตัวเมียเสีย ภิกษุทั้งหลาย ด้วยการกระทำอย่างนี้ เนื้อฝูงใหญ่นั้นก็ถึงความเจริญงอกงามคับคั่งในสมัยต่อมา ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้เราทำขึ้นเพื่อให้รู้เนื้อความ ข้อความต่อไปนี้เป็นเนื้อความในอุปมานั้น คำว่าที่ราบลุ่มใหญ่ นั้นเป็นชื่อของกามทั้งหลาย คำว่าฝูงเนื้อฝูงใหญ่ นั้นเป็นชื่อของสัตว์ทั้งหลาย คำว่าบุรุษผู้ปรารถนาความไม่ปลอดภัยเป็นต้น นั้นเป็นชื่อของมารผู้มีบาป คำว่าทางอันตราย นั้นเป็นชื่อของมิจฉามรรคอันประกอบด้วยองค์8กล่าวคือ มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด มิจฉาสังกัปปะ ความดำริผิด มิจฉาวาจา การพูดจาผิด มิจฉากัมมันตะ การทำการงานผิด มิจฉาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตผิด มิจฉาวายามะ ความภาคเพียรผิด มิจฉาสติ ความระลึกผิด มิจฉาสมาธิ ความตั้งใจมั่นผิด คำว่าเนื้อล่อตัวผู้ นั้นเป็นชื่อของนันทิราคะ คำว่าเนื้อล่อตัวเมีย นั้นเป็นชื่อของอวิชชา คำว่าบุรุษผู้ปรารถนาความปลอดภัยเป็นต้น นั้นเป็นชื่อของตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ คำว่าหนทางอันเกษมเป็นต้น นั้นเป็นชื่อของอริยอัฏฐังคิกมรรค กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย ดังนี้แลเป็นอันกล่าวได้ว่า หนทางอันเกษมสะดวกไปได้ตามชอบใจ เป็นทางที่เราเปิดแล้ว ทางอันตรายเราปิดแล้ว เนื้อล่อตัวผู้เราถอนแล้ว เนื้อล่อตัวเมียเราทำลายแล้ว ภิกษุทั้งหลาย กิจอันใดที่พระศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท พวกเธอทั้งหลาย อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเรา